ไม่ชอบไม่ชอบอย่ากระโดดกระดิ่งเออพูดมาตั้งทีรออยู่
มาเข้ามา ขออนุญาตนะขอโทษนะครับผม อันนี้พี่
จร
จอนศักดิ์จอนจอนศักดิ์เหรอครับผม
ศักดิ์ จ้ะเปลี่ยนชื่อไง
อ๋อ คือ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อชื่อเล่นมั้งชื่อมิสเตอร์จานนะครับผม
อืม
พ่อจานอ่ะเออคาลิดคาลิดอะไรสักอย่างอ่ะ
เออคาลิดแมมุดคาลิด
ใช่เป็นคนปากีสถานนะครับผม
จ้ะจ้ะ
เขาขอให้ช่วยตามหาลูกชายให้หน่อย เขามาหาอีเต้ยอีจันครับพี่
เขาเขาต้องถามเขาว่าแฟนเขาน่ะชื่ออะไรแฟนเขาเมื่อก่อนจะชื่อมาลิ
เขาบอกว่าแฟนเขา ใช่มะลิดำตะกูดำตะคูอย่างเงี้ย
ดำตะคุ ดำตะคุ
ไม่ชอบไม่ชอบอย่ากระโดดกระดิ่งเออพูดมาตั้งทีรออยู่
มาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวคุณคะคุณมีอะไรจะพูดให้อีฉันฟังไหมคะ
ใช่ไหม
คุณคุณช่วยพูดหน่อยค่ะว่า คุณมีอะไรจะพูด
ก็เอออยากให้พ่อลูกเขาเจอกันนะเนาะพ่อพ่อ
นั่น
ขนลุก
พ่อพ่อเขาน่ะพลัดพรากกันไปตั้งแต่เล็กๆแม่เขาชื่อมะลิดำตะคุ
นั่น
คุณคุณแม่คือชื่ออะไรคะเป็นคุณยายชื่ออะไรจ๊ะ
ยายค่ะยายยาย ยายวัวลอยพร้อมสน้อยจ้า
ยายบัวลอย
จ้า
เป็นคุณแม่ของของ
เป็นคุณแม่ของมะลิดำตะคุค่ะ
โอ้ว้า
จ้า หลานชาย
เลี้ยงหลานมาเดี๋ยวนี้เขามีหลานหนึ่งคนเป็นผู้ชายอยู่โรงเรียน
อ๋อเป็นยายทวดแล้วเหรอ
เป็นทวดแล้วค่ะ
โอ้ เป็นทวดแล้ว
ทางนี้ก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เขาจะเขาจะคลอดอยู่โรงเรียนราชเออไอโรงพยาบาลราชวิถีอันนี้เขายังไม่ได้เจอพ่อเขาสักทีหรอก
เขายังไม่เจอพ่อเขา
เขาชื่ออะไร
จะจะ
สักที
สรุปตอนนี้เขาชื่ออะไร
เห็นแต่ลูก ตอนนี้เขาชื่อกระจรศักดิ์ดำตะคุจ้ะ
และชื่อเล่นชื่ออะไร
พ่อเขาชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะพ่อเขาอะ
อ่าคาไอ
ค่ะ
คา
จานคาลิดอะไรมามัด
จานคาลี
จานคาริต
มามัดอ่าจานคาลิดมามัดมาหมดอะไรสัก
ดมาเออ
มาหมด
อย่าง
มามาเมมุดเนี่ย
มามุดเอออะไรสักอย่าง
มามูดอ๋อ